สำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนนะครับมานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่ดินแปลง เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับเป็นที่ดินที่มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายนะครับแปลงที่ดินอยู่ติดกับถนนสาธารณะถึง2ด้านนะครับมีไฟฟ้ามีประปาแล้วก็เพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ ยานะครับ
สวัสดีค่ะน้องเนยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนนะครับมานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่ดินแปลง เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับเป็นที่ดินที่มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายนะครับเข้าออกได้ถึง2ช่องทางเลยนะครับแปลงที่ดินอยู่ติดกับถนนสาธารณะถึง2ด้านนะครับเราอยู่ที่ไหนกันครับน้องเนยครับวันนี้
ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่บ้านห้วยประคำ
ครับ
หมู่ที่10
ตำบล
ตำบลหนองหอยนะคะอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โอเคเป็นที่ดินที่มีไฟฟ้ามีประปาแล้วก็เพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับมีด้านหน้านะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับเป็นถนนลาดยางที่มีขนาด2ช่องทางการจราจรนะครับรถยนต์สามารถวิ่ง เข้าออกมาถึงยังแปลงที่ดินได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านทิศตะวันออกคือด้านนี้นะครับอยู่ติดกับถนนดินนะครับถนนดินก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณ5 เมตรในส่วนของความยาวทางด้านถนนดินตอนนี้มีความยาวเท่าไหร่ครับน้องเนยครับ
มีความยาวอยู่ที่38นะคะ
38 เมตรนะครับโอเคแล้วด้านที่อยู่ติดกับถนนลาดยางตรงนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่
72 เมตรค่ะ
โอเค72 เมตรนะครับเอกสารสิทธิ์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ที่ดินแปลงนี้นะคะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ มีเนื้อที่1ไร่เต็มนะคะ เจ้าของเสนอขายในราคา 300,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอเคแล้วก็สามารถที่จะผ่อนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามารถผ่อนยังไงครับ
ผ่อนจ่าย 12 งวดนะคะ จ่ายขั้นต่ำ 10,000 บาทต่อเดือนค่ะ
ภายใน 12 งวดเราจะดาวก็ได้ไม่วางดาวก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องปิดจบให้ได้ภายใน 12 งวดนะครับคือขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับจะวางดาวก็ได้ไม่วางดาวก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้อยู่ในระยะเวลา 12 งวดแบบนี้เหมาะยังไงมั่งครับแบบนี้เหมาะทำอะไรมั่ง
แปลงนี้นะคะเหมาะจะเปิดกิจการค้าขายหรือจะทำเป็นบ้านพักอาศัยนะคะ หรือจะทำเป็นเกษตรผสมผสานก็ได้ค่ะ
ขุดลอกโคกหนองนาก็ได้ใช่ไหมครับตรงนี้ครับดินดีครับดินดีตรงนี้ดินดีเป็นดินออกดินร่วนปนดินเหนียวหน่อยหนึ่งดินนะครับสามารถเพาะปลูกได้นะครับตรงนี้นะครับ
ได้
ความลึก ของแปลงที่ดินอยู่ลึกกว่าระดับถนนประมาณ 80 ถึง 1 เมตรได้เนาะตรงนี้เนาะนะครับสามารถหาดินมาถมได้ครับบริเวณนี้นะครับ ก็อย่างที่แนะนำนะครับหาดินมาถมในช่วงฤดูแล้งนะครับเราก็จะได้ดินราคาที่มันถูกๆหน่อยนะครับสามารถถมให้เสมอ มีระดับเดียวกันกับ ถนนได้เลยนะครับแล้วก็ปลูกบ้านพักอาศัยบ้านพักตากอากาศได้นะครับปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นได้หมดครับดินดีครับบริเวณตรงนี้เส้นทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ
ค่ะอีกครั้งนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีเนื้อที่1ไร่เต็มๆนะคะ เจ้าของเสนอขายในราคา 300,000 บาทเท่านั้น
300,000 บาทถ้วนนะครับผ่อนจ่ายได้ด้วยใช่ไหมครับ
ผ่อนจ่ายได้ด้วย
ครับในระยะเวลา
12 งวดนะคะ
12 งวดขั้น
หรือ 1 ปี
โอเคขั้นต่ำก็ 10,000 บาทอย่างที่
ใช่ค่ะ
ได้นำเสนอมาสักครู่นะครับ ครับ แล้วที่ดินแปลงนี้มันอยู่ห่างจากเส้นทางเข้าออกหรือว่าเส้นถนนเส้นหลักหรือว่าสถานที่ราชการสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับ
ห่างจากตัวอบต.แค่ 3 กิโลนะคะ
โอเคแล้วก็ตัวถนนเส้นหลักคือ 205 เนาะถนนสระนารายณ์นะครับเราก็ห่างออกไปเพียงประมาณแค่ 3 กิโลเมตรไม่เช่นกันนะครับส่วนสถานที่ราชการสำคัญของอำเภอพระทองคำเช่นโรงพยาบาล สถานีตำรวจนะครับที่ว่าการอำเภอนะครับตลาดสดประคำอย่างนี้ก็จะอยู่ห่างจากเราไปก็ประมาณ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับการเดินทางเข้ามายังแปลงที่ดินก็มีถนนลาดยางแล้วก็ถนนคอนกรีตมาถึงยังหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับอีกครั้งนะครับไฟฟ้าประปานะครับอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ สามารถที่จะต่อแล้วก็ เดินสายเข้ามาใช้ในแปลงที่ดินของเราได้เลยนะครับ ครับหากท่านใดสนใจขอซื้อที่ดินแปลงนี้ติดต่อมาได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
สามารถติดต่อโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0814133164 นะคะ หรือ เพิ่มเพื่อน add ไลน์นะคะ @pakin999
@pakin999 นะครับอย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0814133164 หรือ add ไลน์เพื่อนๆมาที่ @pakin999 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมและก็น้องเนยนะครับต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ